สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับโค้ช Tooky Sweden PageQQ Worldwide ออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะโค้ชตุ๊กกี้นะคะจะมาแนะนำในส่วนของการถอนเงินนะคะ ว่าถอนได้จริง เพราะว่ามีสมาชิกหลายท่านนะคะ ฝากถามมานะคะว่าได้จริงไหมแล้วมันได้จริงหรือเปล่าทำไมระบบปรับปรุงบ่อยจัง ถอนกันได้จริงไหมชวนคนยากมาก อันนี้เป็นหลายๆคำถามที่ทุกคนควรจะศึกษาให้เข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะคะว่าที่มาแหล่งรายได้มายังไงนะคะรายได้5ช่องทางเป็นแบบไหนนะคะเอาละค่ะว่าแล้วก็จะมาถอนเงินให้ดูเลยนะคะเพราะว่าตัวตุ๊กเองทำมาจะ6เดือนเต็มแล้วนะคะ confirm และยืนยัน จากใจเลยนะคะว่าได้เงินจริงค่ะนะคะได้เงินจริงแล้วก็ถอนได้จริงเข้าธนาคารจริงยังไงตุ๊กจะมาสาธิตให้ดูนะคะวันนี้นะคะของตุ๊กเองนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้ตุ๊กเข้ามาที่หน้าจอของตุ๊กแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ สังเกตอะไรไหมคะมันจะมี withholding tax กับ tax invoice เพิ่มเข้ามาในส่วนของการจ่ายภาษีอย่างถูกต้องนะคะเพราะทุกครั้งที่คุณมีรายได้นะคะนับตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้ามาเป็นสมาชิกคุณก็จ่าย 7% นะคะภาษีนะคะแล้วก็หลังจากที่คุณมีรายได้คุณก็จะโดนหักจากรายได้คุณทุกครั้ง 5% ทุกครั้งเพราะฉะนั้นของเราถูกกฎหมายแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะในส่วนของ withdraw นะคะถอนเงินเราจะมาที่ตรงนี้นะคะ financial นะคะ เร็วเลยนะคะไปที่ withdraw นะคะ กดคลิกเข้าไปสังเกตอะไรไหมคะตรงนี้แหละค่ะอันนี้คือรายงานนะคะการเบิกถอนเงินจริงของตุ๊กตั้งแต่วันแรกที่ตุ๊กเข้ามานะคะวันแรกที่ตุ๊กถอนรู้สึกจะเป็น วันที่เนี่ยค่ะวันที่7เดือน12 2016นะคะยอดคิวนะคะ80คิวนะคะ1คิวเท่ากับ50บาทก็ลองคูณดูนะคะอันนี้ก็คือรายละเอียดนะคะทั้งหมดที่ตุ๊กถอนไปแล้วนะคะ1 2 3 4 7ครั้งนะคะ7ครั้งแล้วที่ตุ๊กถอนไปนะคะวันนี้ตุ๊กจะถอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันถอนได้จริงเข้าจริงนะคะอันนี้เราไปที่ไทยแบงก์กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะคือเราก็จะสามารถ withdrawal นะคะเลือกแบงก์ได้เลยนะคะคุณจะมีแบงก์กสิกรกรุงเทพไทยพาณิชย์หรืออะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะเลือกไปนะคะตุ๊กเลือกเป็นกสิกรแบงก์ชื่อของเรามันจะเด้งมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตุ๊กจะใส่เลขที่บัญชีไปนะคะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะให้ถูกต้องนะคะ เรียบร้อยนะคะจำนวนคิวนะคะ40คิวก็คือคูณด้วย50นะคะก็จะมีเราก็จะมี pay to sponsor 10% นะคะคนที่แนะนำเรานะคะ service charge 2% center นะคะแล้วก็ net withdrawal ทั้งหมดที่ตุ๊กสามารถถอนได้ก็คือ35คิว กว่าๆนะคะก็คือทั้งหมด 1,799 บาทนะคะอันนี้สามารถถอนได้จริงนะคะถอนง่ายนะคะไม่ต้องใช้ระบบ STPS ก็ได้หรือว่าจะใช้ก็ได้ถ้าคุณล็อกไว้คุณก็ต้องใช้นะคะถ้าคุณลิงก์ไว้ถ้าคุณไม่ได้ลิงก์ไว้ก็สามารถกด send เข้าไปถอนได้เลยนะคะอันนี้ง่ายมากๆนะคะ ตุ๊กจะถอนทั้งหมดเลยนะคะกดเลยนะคะ โหลดมาแล้วนะคะ นี่นะคะ please wait process นะคะ working day or few working day นะคะ รอนะคะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้น queuing 1/3 นะคะอย่าไปเผลอลบกากบาทนะคะ ถ้าลบก็คือคุณต้องทำการถอนใหม่นะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามันขึ้น 3/3 หรือ 2/3 เนี่ยจะดำเนินการ ตัดคิวออกจากระบบเรา 3/3 เงินก็จะเข้าบัญชีเรานะคะ ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ประมาณ 2-3 วันทำการนะคะ แต่ว่าเข้าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะเอาวิดีโอ ยอดเงินมาโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะมั่นใจแน่นอนนะคะ 1,000 บาททั้งชีวิตสามารถสร้างกำไรให้คุณได้ตลอดชีวิตแน่นอน ไม่ต้องกลัวจะโดนหลอก ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ แค่คุณมี เลขที่สมาชิกไว้ แค่คุณมีรหัสไว้นะคะ เอาไว้เล่นนะคะ เพื่ออนาคตได้แน่นอนนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับชีวิต สามารถสร้างเป็นรายได้หลักได้เลยทีเดียวนะคะ วันนี้โค้ช Tooky Sweden ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ